ไอสัตว์ อ่ะ ที่ไหนนี่ไปไหน เปิดประตูเอ้ย กดยิงยากมาก ประตูแตกค่ะ เฮ้ยลืมเปิดเสียง โอ้โห อ๋อ เสียงใช้ได้ เฮ้ย ยิงยังไงแตก ใช้ได้ เอ้ย อ๋อเกือบพลาด เอ้ยเดี๋ยวให้กูไล่ก่อน ให้กูไล่ก่อน ไปนี่ป่ะ อ๋อสตอรี่เหรอ ได้ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวลุงจะพยายามกระโดดไปนะ X ต่อ เฮ้ย อ๋อได้ด้วยเป็นไง เกือบตายโอ้ยเอ้ยขึ้นไงวะขึ้นไงอ๋อได้แล้วเฮ้ย เอา ได้เรื่องเลย <laughs> ไปแล้ว
นี่ใครคนแล้ว นี่กูจะไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยรอด้วยไปด้วย เฮ้ย หมดแล้ว นี่ไง ฟาดหน้า หลบยังไงอ๋อได้แล้ว ดีก่อน ยิงไปข้างบน ยิงยังไงอ่ะ โอ้โห ตายเฉย นี่ ต้องใช้โอ้โหดูโอ้ เปลี่ยนไงวะเฮ้ยยิงยังไงวะ ยิงยากอะเนี่ย เล่นยากเลยในคอมโอ้โหใช้ได้เลย โอ้ยเลิก